สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นวันแรกค่ะที่ครูเชอร์นะคะจะมาสอนท่าโยคะขั้นพื้นฐาน ท่าแรกของเราในวันนี้เป็นท่าในกลุ่มของท่านั่งก้มตัวหรือว่า Seat Forward Bend ท่านั้นก็คือท่าเด็กหมอบหรือว่าท่า Child's Pose นะคะ ท่านี้แม้ว่าในท่าจะดูว่ามันทำง่ายๆเหมือนไม่มีอะไร แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน หลักๆของท่านี้ก็คือทำเพื่อยืดแนวกระดูกสันหลัง ทำเพื่อยืดหน้าขาที่บริเวณข้อเท้าแล้วก็ข้อต่อสะโพก เดี๋ยวเรามาเช็คร่างกายกันดูว่าเรามีข้อจำกัดตรงไหนของร่างกายบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คไปพร้อมๆกันเลย เริ่มต้นเดี๋ยวขออนุญาตนั่ง หันด้านข้างนิดนึงจะได้เห็นง่ายๆเนาะ นั่งอยู่ในท่านั่งเทพธิดาค่ะ หรือว่านั่งคุกเข่า เข่าชิดติดกันถ้าทำได้ ถ้าไม่ได้ก็แยกเข่าเล็กน้อย ส้นเท้าแยกออกจากกันนะคะ ตอนนี้ มือสองข้างค่ะ วางที่ด้านข้างลำตัวนะคะ ยืดแนวกระดูกสันหลังนะคะ ยืดหลังยาว หายใจเข้าให้ลึกค่ะ หายใจออกนะคะ ค่อยๆทำแอวท้องค่ะ พับตัวลงไป กระดูกรองนั่งอยู่ที่ส้นเท้าตลอดเวลา ให้รู้สึกหน้าท้องของเราไปแตะกับต้นขา ลดอกลงมา แตะกับหัวเข่า อันดับสุดท้ายถ้าได้ ค่อยๆวางศีรษะ กรณีว่าอยู่ได้แค่นี้อยู่แค่นี้ค่ะ ถ้าวางหน้าผากได้วางลงไป แล้วหงายฝ่ามือวางข้างลำตัว จากนั้นถ้ารู้สึกสุขสบายดีวาดมือสองข้างไปที่ด้านหน้า ตอนนี้พยายามที่จะทิ้งข้อศอกลงไปที่ด้านล่างงอข้อศอกได้เล็กน้อยแล้วรู้สึกผ่อนคลายที่หัวไหล่ หลังจากนั้นเลื่อนมือสองข้างมาอยู่ที่ด้านข้างลำตัว อยู่ที่ใต้หัวไหล่ หายใจเข้ายืดตัวขึ้นมาค่ะ ทีนี้อันนี้แหละคือท่าที่เราจะทำวันนี้ที่เรียกว่าท่า Child's Pose แต่เราจะมาแก้ไขปัญหาเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนจะ รู้แล้วแหละว่าตัวเองมีข้อจำกัดอยู่ตรงไหนเนาะ เรามาเริ่มไล่ร่างกายตั้งแต่ส่วนล่างเลย ใครเจ็บที่ข้อเท้าสารภาพมา หาผ้าเช็ดตัวหรือว่าผ้าห่มผืนเล็กๆม้วนมันกลมๆนะคะ แล้วมาลองที่บริเวณใต้ข้อเท้าตรงนี้ ก็จะรู้สึกบรรเทาอาการเจ็บที่บริเวณข้อเท้า เนื่องจากอาการข้อเท้าไม่ยืดหยุ่นได้ หลังจากนั้นใครที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมหรือว่าก้มแล้วรู้สึกเจ็บเข่า เอาผ้าเนี่ยแหละค่ะ มาลองที่บริเวณใต้สะโพกของเรานะคะ ใต้ก้นของเราตรงนี้ มันจะทำให้องศาของหัวเข่าตรงเนี้ยของเรา มันกว้างขึ้น มุมของหัวเข่าของเรามันกว้างขึ้น ก็จะลดอาการบาดเจ็บที่บริเวณ หัวเข่าได้ ใครที่เมื่อกี้นี้กล้ามเนื้อน่องเยอะหรือว่าน่องตึงวิ่งเยอะ ก็เวลาที่เราก้มลงแล้วมันก้มไม่ลงก็ปล่อยให้มันลอยอย่างเงี้ยโอเคได้นะคะจิกเท้าไว้อาจจะช่วยได้เล็กน้อย แล้วสุดท้ายสำหรับคนที่ก้มตัวไม่ลงเพราะว่าหน้าท้องค่อนข้างใหญ่ออกมาหรือว่ากำลังตั้งครรภ์อยู่อันนี้เราก็แยกเข่าออกไปกว้างเท่าช่วงสะโพกอ๋อลืมไปอีกหนึ่งก็คือเมื่อกี้นี้ใครก้มแล้วรู้สึกตึงที่บริเวณช่วงหลังล่างหรือว่าตึงที่คอถ้ามีบล็อกเราเตรียมบล็อกมาถ้าไม่มีเราเอาหมอนเล็กๆมาเตรียมไว้หรือถ้าหาอุปกรณ์ไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเราจะใช้อวัยวะในร่างกายเรานี่แหละช่วยเมื่อเราได้ option และเราก็จะมาอยู่ในท่าพร้อมกันค่ะนั่งอยู่ใน option ของตัวเองเจ็บข้อเท้าเอาผ้ารองข้อเท้าเจ็บที่หัวเข่าเอาผ้ารองใต้สะโพกนะคะอึดอัดท้องหรืออกแยกขากว้างสุดท้ายถ้าก้มวางศีรษะไม่ได้เอาหมอนหรือเอาผ้าห่มหรือเอาบล็อกมาลอง ทีนี้ไปพร้อมกันค่ะมือสองข้างวางที่ด้านข้างสะโพกยืดแนวกระดูกสันหลัง หายใจเข้าค่ะมือสองข้างดึงยืดขึ้นไปพยายามยืดแนวกระดูกสันหลังนะคะหายใจออกค่ะขมวท้องสะโพกกดไว้พับลำตัวไต่ไปที่ด้านหน้าวางมือสบายๆหน้าผากวางพื้นได้วางแล้วค่อยๆผ่อนคลายที่คอบ่าไหล่อยู่ตรงนี้เนาะค้างไว้ 30-45 วินาทีเนาะหรือประมาณ 5-8 ลมหายใจได้ สำหรับใครที่วางหน้าผากลงไปไม่ได้บล็อกมีเอาบล็อกมาวาง แล้วผ่อนคลายคอบ่าไหล่ กรณีหาอุปกรณ์ไม่ได้อย่างที่ครูเชอร์บอก มือค่ะใช้มือเราเนี่ยแหละค่ะข้อศอกตั้งขึ้นมา แล้วกำฝ่ามือไว้จะบนจะซ้ายอยู่บนหรือซ้ายอยู่ล่างอันไหนก็ได้แล้วแต่หนึ่งมืออยู่ข้างล่างหนึ่งมือกำปั้นอยู่ที่ข้างบน หายใจเข้ายืดอกแนวกระดูกสันหลังตรง หายใจออกขมวท้องทิ้งศีรษะพยายามผ่อนคลายคอบ่าไหล่ให้มากที่สุด แล้วค้างไว้ ครบตามลมหายใจที่กำหนดแล้วค่อยๆเลื่อนมือสองข้างกลับมาวางอยู่ข้างหัวเข่าหายใจเข้าค่ะค่อยๆยืดลำตัวขึ้นมาสำหรับคนที่เมื่อกี้บอกว่าน่องมันตึงเนาะเวลาก้มเราอาจจะอยู่แค่ตรงนี้เวลาเราก้มลง ตัวเราอาจจะอยู่ที่ตรงนี้ก้นลอยๆแบบนี้ กรณีว่าน้ำหนักมันไม่ลงที่ศีรษะมากเกินไป ก็อยู่แบบนี้ได้แต่กรณีว่าน้ำหนักถ่ายไปที่ด้านหน้าแล้วรู้สึกคอไม่สบายเลยให้เราหาผ้า หรือว่าหาหมอนหรือว่าตั้งกำมือเหมือนกันแล้ววางลงไป จากจุดนี้เมื่อคอรู้สึกสบายแล้วค่อยๆกดก้นค่ะเหมือนจะยืดแนวกระดูกสันหลังลงไปที่ด้านหลัง ยืดไป ยืดไปเอาเท่าที่ได้ ครบแล้วก็ค่อยๆหายใจเข้ายืดตัวขึ้นมา มี option ให้เลือกมากมายแต่สำหรับคนที่ทำ option ที่ครูเชอร์บอกไปทั้งหมดนี้ละ ยังไม่สบาย เรายังมีอีกหนึ่ง option สุดท้ายค่ะ นั่นก็คือเก้าอี้ เริ่มต้นเราก็นั่งอยู่บนเก้าอี้ให้เต็มกระดูกรองนั่งของเรา ยืดแนวกระดูกสันหลังให้ตรง ขอให้เท้าของเราวางถึงพื้นค่ะ นะ จะได้ไม่เกร็งที่บริเวณน่องหรือว่าต้นขา วางเท้าลงไปให้ถึงพื้นค่ะ หายใจเข้าทุกอย่างเหมือนเดิม ยืดอกแนวกระดูกสันหลังตรง หายใจออกพับลำตัว เอาหน้าท้องไปแตะต้นขาก่อน ลดอกลงมา แล้วค่อยๆทิ้งแขนทิ้งศีรษะ
ลงไป แบบนี้ อยู่ในท่าสัก 5-8 ลมหายใจ เรารู้สึกตึงยืดที่บริเวณแนวกระดูกสันหลัง เราผ่อนคลายที่คอบ่าไหล่แค่นี้ แล้วหายใจเข้าค่อยๆพยุงลำตัวกลับขึ้นมานั่งค่ะ
Option สุดท้ายเป็น option ไม้ตาย เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ใน option ไหนทำได้ แล้วอย่าลืมโพสต์รูปมาให้ครูเชอร์ดูด้วยว่าทำแล้วเป็นยังไง อย่าลืมแฮชแท็ก โยคะสไตล์ by ครูเชอร์นะคะ แล้วก็ Basic by Cher เนาะครูเชอร์จะได้